ครับจากทั้งหมด 10 อำเภอนะครับ ก็ประกาศเขตในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 9 อำเภอเรียบร้อยนะครับ ก็ทยอยประกาศนะครับ ในส่วนของสถานการณ์นะครับ เรามีการประชุม นะครับ ประชุมตอนแรกเนี่ยประชุมศูนย์ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ เพื่อ มอบหมายหน้าที่การงานนะครับ ล่าสุดนะครับ ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย 13,215 ครัวเรือนนะครับ ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ซึ่ง ยอดตรงนี้เนี่ยนะครับเราได้ คีย์ข้อมูลไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ซึ่งเป็นยอดที่รัฐบาลโดยครม.นะครับ ก็จะเอาไปเป็นตัวเลขข้อมูลในการที่จะหาวิธีการในการช่วยเหลือ ในส่วนของพื้นที่เนี่ยนะครับ การช่วยเหลือเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะครับ ว่า คนในพื้นที่ตรังเนี่ยไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาบันการศึกษาภาคเอกชนแม้กระทั่งกลุ่มเยาวชนนะครับ นอกเหนือจากภาครัฐแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีหลายภาคส่วนเนี่ยในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าไม่มีอดนะครับ มีหลากหลายภาคส่วนที่จะนำมาส่งให้ทั้งที่เป็นส่วนที่เป็นอาหารที่เครื่องอุปโภคบริโภคพื้นฐานที่สามารถเอาไปปรุงเอง รวมถึงอาหารที่ปรุงสุกแล้วนะครับ เพราะในบางพื้นที่ ก็ไม่สามารถที่จะปรุงอาหารเองได้นะครับสำหรับในเรื่องของ ทิศทางของน้ำเนี่ย ปรากฏว่า เราก็ทาง cell broadcast ของ กรมป้องกันที่ได้มีการคิดค้นขึ้นเนี่ยนะครับ ใช้ได้ผลดีนะครับผลดีอย่างยิ่ง เพราะว่า จะมีการเตือนจากส่วนกลางนะครับ เตือนมายังจังหวัดนะครับ เตือนล่วงหน้าวันหนึ่งหลายเที่ยวเลย ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาจะเตือนมานะครับ เพียงแต่ว่า ทางชาวบ้านประชาชนเนี่ยจะต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เขาเตือนมาเนี่ยทางที่ดีเนี่ยเรามองประเมินแล้วเนี่ยว่ามันก้ำกึ่งว่าจะใช่ไม่ใช่ บางทีเราอาจจะคิดว่าเราไม่เคยเจอมาเงี้ยมันอาจจะพอทานไหว แต่ถ้าถึงเวลาปุ๊บน้ำมันมามันเอาไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ พี่น้องนะครับตัดสินใจถ้าสมมติว่าเตือนมาแล้วปุ๊บมีการประเมินว่ามันไม่น่าชัวร์หรือไม่ชัวร์เนี่ยให้ move ออกมาเลยนะครับ แจ้งเนี่ยการขนส่งเนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทหารนะครับของรถใหญ่ของกรมป้องกันนะครับรถใหญ่ของทหารนะครับหรือรถของภาคเอกชน รวมถึงเรือ นะครับพาหนะของ กรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งที่ 7 ก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมี standby นะครับแม้กระทั่ง การ move จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มีรถนะครับในการที่จะช่วยขนส่งนะครับ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะต้องอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเฝ้าระวังทุกขณะนะครับ การเตือนเนี่ยจะมีการเตือนทุกขณะนะครับ